อ่าสวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับกับ Narutohero ในเกม Batman Arkham City นะครับผมโอเค ตอนนี้เราจะมารับบทเป็น Catwoman ต่อกับตอนที่อ่าที่เจอกับ Poison Ivy แล้วก็ Poison Ivy ปล่อยไปนะครับรู้สึกว่าจะมีการแลกเปลี่ยนตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ยังไม่รู้คืออะไรนะครับอ่า คงหรือไม่ก็ผมแปลไว้ได้เดี๋ยวแหละสองอย่างนี้แหละ โอเค เราจะไปตามภารกิจกันเลยนะฮะมีศัตรูไหมเนี่ย โอเคเงี้ยว ว้าว วู้ฮู้ จึ๊บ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 อ่าปึ๊บปึ๊บ อืม ที่อยากมีเนื้อเรื่องของโรบินเหมือนกันนะเนี่ย แต่รู้สึกภาคนี้เขาจะเน้นที่แบ็กแมนกับอ่าแคทวูแมนก่อนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าภาคหน้าในภาค Arkham Knight นะครับผมที่ลง Play สี่ Xbox One แล้วก็ พี ซี เนี่ย จะมีเนื้อเรื่องของแบ็กแมนอย่างเดียวหรือแบ็กแมนแคทวูแมนแล้วก็โรบินด้วยเลยนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่า Batman Arkham Knight จะเป็นเนื้อเรื่องซีรีส์ภาคสุดท้ายสำหรับซีรีส์ Arkham นะครับผม ก็ผมไม่รู้นะคือจบแล้วจบเลย หรือว่าเขาจะทำอีกซีรีส์หนึ่งต่อไปกันนะอะไรอย่างเงี้ย อืม โอ้ดูของแคทวูแมนแล้วลำบากจริงเลยแต่มันดูไหนเนี่ย สัญลักษณ์ไปไหนละ อืม โอ้โห ต้องไปลงไปก่อน อ่านี่ไง เมื่อกี้ไม่เห็นสังเกตป้ายนะฮะ
Sounds like Joker's people
ที่ผมกดอย่างนี้ดูเพราะว่ามันจะมี snipe หรือเปล่า เพราะว่าแคทวูแมนผมไม่ได้อัพชุดก่อนเลย
Me neither.
เอ้ยชุบ
I read once that just does what he does.
ชุบชุบ อ่าฮู้ฮู้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อืม ตรงนั้นมีปืนใช่ไหม โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้วิว เฮ้ยชุบชุบอ่ะ โยก โยก โอเค ช่างมันละช่างมันเราไปของเราก่อนวู้ฮู้ อืม ทางนั้นสินะ อุ๊ยชุบ อืมอ่ะ โอ้ย ไปลำบากจริงเลย
Call it in. Tiger Command, we're in Sector two. We were attacked. The vault is compromised. We believe the attacker was Poison Ivy.
ตรงนั้นเลย วู้ฮู้อืม
Over.
เดี๋ยวได้ค้านก่อนจิบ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 
Affirmative.
Set up a perimeter. Protect the entrance.
อืมมาเงี้ยวแคทวูแมนจ้ เมียวปึ้งเฮ้ยตบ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 เออไม่กล้าทำร้ายผู้หญิงดีดีดีชอบชอบมานี่อือเฮ้ยอืมหุยอย่า
Good girl, Ivy. I can always count on you.
โอเคเข้าไปเลยโอเคเรามาอยู่ที่ท่อระบายน้ำแล้วนะฮะอืม
There are Ivy's vines, and there's the storage facility. Nice work, Red. Time to get in there.
อืมแล้วตรงไหนต่อเนี่ยอ๋อตรงนี้ตรงนี้ปึ๊บนี่
Okay, there's the vault.
โอเค
Looks like a standard
รู้สึกจะมีการ์ดอยู่สามอันอยู่กับอ่า security นะ
You'd think these people would have learned by now. Hopefully the keys are down there, deep in the pockets of those tiger guards.
อ่าโอเคครับ
Quick and stay out of sight. One wrong move and the failsafes will trigger.
เราต้องไปเอาการ์ดจากสามคนก่อนนะฮะอืม security card นั่นเองติดอะไรเนี่ย
Protocol ten will commence in ten
นี่ไงนี่ไงเอ่อมันจะเห็นเราไหมเนี่ยกลัวมันหันเนี่ยทางมันตันนะให้มันหันก่อนดีกว่าอ่าอึ๊เก็บแล้วขอบคุณค่ะไปแล้วจ้ะโอเคตึ๊ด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 อ่านั่นไงนั่นไงเฮ้ยเห็นปะเฮ้ยไม่ทันแฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮึบอ่ะมันอีกขอบคุณค่ะเหลืออีกเหลืออีกตึ๊ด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 เอ้ยอีกอีกอีกติดนี่ไงโอเคไม่เดินย้อนอึ๊ดจุ๊บอ่าขอบคุณค่ะเรียบร้อยแล้ว
The security room.
โอเคต้องไปห้อง security เหมือนเดิมจึ๊บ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  level up แล้ว อัพให้แบ็กแมนดีกว่านะฮะอืมโอเคอุ้ยอันนี้เนี่ยผมอยากได้เลยทำลายแยกพวกส่วนประกอบของอาวุธพวกศัตรูที่มีปืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะโอเคใช้คอมพิวเตอร์อ่ะเสียบคลิก เสียบอีกอัน เสียบอีกอัน
What's going on?
เอ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Someone's opening the vault.
มีบางมีบางคนมาเปิดประตู
Is this a drill?
If it is, no one told us. Listen up. The room is hot.
โอเค
Spread out and search for intruders.
เอ้ยโอ้ไม่ทัน
No prisoners. Move!
โอเค ผมว่ามันเริ่ม น่าจะระแวงขึ้นแล้วล่ะ
I don't like this.
อืม
You think it's Batman?
ฉันไม่ชอบเลย คิดว่าเป็นแบ็คแมนหรือ เปล่า
I hope not. We've got special orders for him.
ฉันว่า ไม่นะอืม
With any luck, it's just some Arkham scum trying to get rich. We can have a little fun with them.
เฮ้ย อืม มานี่ อี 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 อี
Move to my location.
ฮีอาย
Target is in the area.
โอ้ย อุยสไลด์ดีผาดโผน โอ้ยเกือบตาย
Target is lost. Move to locate.
ประมาณนี้หายไปแล้ว อยู่ตรงนี้ ตรงนี้กัน ตรงนี้กัน เออ เกือบตาย ไอ้นั่นมาหันมาพอดีเลย โอ้ย
Target spotted.
เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตายแน่ ตายแน่
Target is mobile.
เฮ้ย ตายแน่อือ
Target neutralized. Repeat, Catwoman is down.
อ้า เลยแคทวูแมนอ้าขาเลย เฮ้ย
I will enjoy dissecting your brain, Miss Kyle.
โอ้ ใครจะไปรู้ว่าศัตรูมันหันมา เออ อะไรวะ เขาไม่รู้นี่นา <laughs> อยู่ดีไอ้นั่นมาหันเลย ไม่งั้นก็ นานไปแล้ว
What's going on?
Someone's opening the vault.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Is this a drill?
If it is, no one told us.
อืมอืม นี่แหละ
Listen up.
เอาไม่
The room is hot. Spread out and search for intruders.
เร็ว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 
No prisoners. Move!
เอ้ยเอ้ยไปก่อนละ ไปก่อนละ
I don't like this. You think it's Batman?
เอ้ ย
I hope not. We've got special orders for him.
เช็ค เลขของนาย
With any luck, it's just some Arkham scum trying to get rich.
ด้วยตอน นี้คนล่วงไปหนึ่งแล้วนะ
We can have a little fun with them.
ฮิว โกสเตนพูดนะฮะเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Casualty, my location.
โอเค ผมกลัวว่ามันจะส่องเห็นจังเลย อืม เอ้า ติดอะไรวะ เอ๊ะ ทำไมเฮกดาวไม่ได้ เอ๊ะ ทำไม ไว้นั่น อืม มานี่อีกคนเลย อืม เกี่ยวอย่างนี้เลย อู้จูจูจูหลับซะนะ อืม ดีมากค่ะ อู้หู้ ล่วงไปสอง
Watching line of sight. Stay on target, don't lose focus.
เช็คอีกแล้วครับ
Move it!
อ่ะ พวกศัตรูเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว
Another casualty at my location.
ไอ้สองนี้จะไม่ไปไหนครับเราต้องจัดการไอ้ไอ้พวกนี้ก่อนนะฮะอืมอ่าไว้ตรงนั้นก็เสร็จฮึบมานี่เกี่ยวเมื่อกี้เกี่ยวไม่สวยอืมเรียบร้อยจ้าแล้วจะลงทำไมเราขึ้นไหม
This is Tiger five four.
อ่า
We have confirmation that target is in the steel mill.
เริ่มออกมาแล้วเริ่มออกมา แล้ว
I repeat, Batman is in the steel mill.
แยกกันไหมแยกกันไหม อ่าไม่แยกกันอีกอืม
Good. Make it our first target. Protocol ten will wipe both the Batman and the Joker from this earth.
กลัวเห็นจังเลย
Man down!
Target is set. Then let Protocol ten commence.
ฮึบอื ม
Understood. Commencing in three,
เฮ้ย
Cat,
two,
target spotted.
one.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้อึ้งเกือบสู้เลยดีกว่าตบมือเกือบแล้วศัตรูดันมาเห็นพอดีแต่ดีนะไม่ตายเอ้ยโปรโตคอลเริ่มแล้วเหรอเนี่ยไม่ทันแล้วอืมเปิด
Looks like this kitten's got the cream.
อันนี้อะไรเนี่ยโอ้
Try and tie me up in your plants?
อ่านี่ไงต้นไม้ของเธอไอวี่
Like hell.
นี่แน่ <laughs> อุ๊ยหรือ เปล่าโอ
Oh, does that hurt much, Ivy?
้ เจ็บมากไหมไอวี่ <laughs> ใจร้ายจังเลยแคทแคทวูแมนอ่า
It appears we have caught our intruder.
หืม
Teach her a lesson.
เฮ้ย แล้ว <laughs> เข้ามาตอนไหน
Oh, tonight just keeps getting better.
เฮ้ยอื้อมาแคทวูแมนก็สู้นะจ๊ะเฮ้ยอืมอืมแต่คุณเธอจะลีลานะเอ้ยเจ้าเจ้าตบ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 อะไรแล้วเดี๋ยวกำลังตบหัวอยู่อย่ามายุ่งเอ้ยอะไรแล้วคนนอกอย่ายุ่งเอ้ยเอ้ยอะไรแล้วอืมเออสามีทะเลาะกันอย่ายุ่งสิเอ้ยอีเฮ้ยจะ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 อะไรแล้วอืมอืมเยอะเยอะเหลือเกินค่ะเยอะเหลือเกินค่ะอะไรจ๊ะเออเอ้ยจะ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 อะไรแล้วอืมไม่ไม่ว่างเว้นเลยคนจะตบอยู่อะไรแล้วอืมอืมอืมเออโอ้โหมากันจังเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวสิอืมเอ้ยเอ้ยอะไรแล้วอืมเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเออโอเคตบกับผมเรียบร้อยมานี่เลยค่ะยุ่งยุ่งชาวบ้านนี่นักนะคะอืมมาค่ะมาเลยค่ะมาค่ะจัดให้ค่ะโถล้มไม่ลุกละคะเออดีล่าเหลือเกินค่ะนี่เตะเลยค่ะ
All units, we have visual confirmation. The steel mill is hit. Batman is down.
โอเค
I repeat, Batman is down.
โหเมื่อกี้หนุกมากเลย กำลังจะตบตบตบชุดเกราะแล้วอย่ามายุ่งนะครับโอเคออกจากอาร์คัมซิตี้นะครับผมอืมเปิดประตู
Understood, sir.
ชึบชึบสังเกตตรงด้านหน้านะครับผมเห็นทีวีจอยักษ์ไหมฮะอ่า
You can do it. Just walk right out of here and leave him.
อืมได้ เธอทำได้ก็แค่เดินออกไปนั่นเองปล่อยเขาไปง่าย
It's easy. You'll never forgive yourself, Selina.
ๆนะเธออย่า
Save Batman, then get out of here.
ลืมตัวเองดิเซรีน่าต้องช่วยแบ็กแมนนะ
It's not like he'll die. It's Batman, right?
ผมอยากให้เขาตายเลยเขาเป็นแบ็กแมนใช่ไหม ก็ตรงนี้จะมีฉากจบ อ่า จะมีทางแยกอยู่สองทางคือ อันนี้ทางฉากจบ bad end กับเรื่องต่อนะฮะ เดี๋ยวเราผมจะสาธิตตอนช่วง อ่า ไอ้นั่นให้ดูนะฮะ อืม ฮึบ ฮึบ โอเค ออกจาก Arkham City โอเคครับกำลังจะออกไปแล้ว ออกไปแล้วเรียบร้อย
Screw him.
อืม ก็จบไปแล้วกับ Batman Arkham City นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นฉากจบนะครับ อ่า เฮ้ย จบก็เล่นจบเอาดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับผม อืม ก็โอเคครับในส่วนนี้ก็ อ่า มันเป็นฉากจบแบบ bad end คือแบ็กแมนตายนะครับผมคือแคทวูแมนไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ นี่ อ่า อันนี้ผมก็สาธิตให้ดูนะครับว่าฉากจบจะเป็นยังไง เฮ้ยซึ่งผมก็คิดว่าความคิดของคนสร้างเกมมันก็ ก็ ก็เจ๋งไปอีกแบบหนึ่งนะ คือก็มันทำให้เรามีทางเลือกนะ อืม มีใครได้ยินบินไหม ฉันชื่อบาบาร่ากอร์ดอน พวกเราถูกโจมตีโดยพวกกลุ่มของโจ๊กเกอร์แข็งแกร่งมาก พ่อของฉันตายแล้ว ทุกคนตายหมดแล้ว พวกเรากำลังพ่ายแพ้ บริษัทบรูซเวย์นก็ล่มสลาย โจ๊กเกอร์ชนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย บรูซตายแล้ว เขาจากเราไปแล้ว ใครได้ยินเสียงนี้ โปรดมาช่วยเหลือด้วย เฮ้ย จะบ้าเหรอ นี่รีวายก่อน อืม เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้
The steel mill is hit. Batman is down. I repeat, Batman is down.
เมื่อกี้ก็ฉาก bad เขาเรียกว่าฉาก bad end นะครับผม อ่ะ
Good.
คราวนี้เราก็จะไปช่วย เหลือแบ็กแมนมั่งอืม
Wait until Protocol ten has completed and send out a squad to retrieve the Batman's body.
โอเค
Understood, sir.
You can do it. Just walk right out of here and leave him.
เธอ ทำได้ ก็แค่เดินออกไป
It's easy.
ปล่อยเขาไปมันง่ายๆนิดเดียว
You'll never forgive yourself, Selina.
เธออย่าลืมตัวเธอเองสิเซรี
Save Batman, then get out of here.
น่าช่วยแบ็กแมนออกไปจากที่นั่นซะ
<sighs> It's not like he'll die. It's Batman, right?
อืม โอเคครับ ก็เราก็จะไปช่วยเหลือแบ็กแมนฮะ อ่ะ วางของซะ โอ้ เสียดายอ่ะ
Since when did you grow a conscience?
อืม โอเควู้ฮู้แอน
<sighs> Do I have to do everything around here?
อืม
Don't die, Batman. I'm coming to save you.
อย่าตาย นะแบ็กแมนฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้แหละอืมวิ่ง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 นะวิ่งนะวิ่งวิ่งโอ้โอ้โอ้
Great. See what I give up for you, Batman. You better not be.
ปึ๊บ อ่าแล้วก็แคทวูแมนมาช่วยนะครับผม อ่า
Well, what do we have here?
อ่า ดูนี่สิถ้าสมมติว่าเราไม่มี ดี แอล ซี ของ Catwoman นี่คือฉากเขาจะตัดมายังไง Catwoman ก็มาช่วยเหลือแบ็กแมนอยู่ดีนะฮะคือตัดส่วนของ Catwoman ไปเลย
Figured you could use my help.
อืมหวังว่าเธอคงเชื่อ ตัวเองได้นะ
You're right. I think I chipped a nail back there.
เธอพูด ถูกอืม
You stick with the brooding. I'll handle the wisecracks. I guess we both know what Protocol ten is now, right? If you're planning on stopping it, you need to hurry.
เธอเธอต้องรีบนะถ้าเธออยากไปหยุดโปรโตคอลเทนน่ะก็คือในพวกตัวละครในของแบทแมนคือก็จะไม่ใช่ว่าดี B ถึงดีสุดสุดโต่งหรือร้ายแบบสุดโต่งนะก็จะเป็นแบบคล้ายๆแคทวูแมนก็คือแบบดีบ้างอะไรบ้างก็เป็นขโมยแต่ก็ยังช่วยเหลือ
Oracle.
อะไรอย่างนี้ถึงว่าไม่ใช่เลวจัดขนาดนั้นนะฮะ อืม
Strange is launching missile strikes on Arkham City from Wonder Tower.
อ่าตอนนี้โปรโตคอลเทนเริ่มแล้ว นะผมพวก
You shut this place down.
ไทเกอร์การ์ดก็เริ่ม กวาดล้างแล้วนะครับผม
Joker's taken Talia. I'm going after them.
You can't. Hundreds will be killed. I need your help to stop the attack.
He'll kill Talia.
You need to think this through.
เขาจะ ฆ่าทาเลียนะ
Batman can't let all these people die.
อืม อ้าว
My tracker's not activating. Reroute all Wayne Tech satellites to boost the signal.
I can't do that.
ตอน นี้อาร์คัมซิตี้เริ่ม
I realize it is difficult, sir.
เป็นหาย หายนะแล้วนะครับผม
But you need to decide if one life is worth sacrificing to save a thousand.
Don't do this, Alfred.
เดี๋ยวทำยังไงนะอัลเฟรด
Batman must save Gotham.
แบ็คแมนต้องช่วยเหลือก็อตแฮมนะ ครับ
I'm sorry, but deep down,
แต่ ผมขอโทษแต่คุณก็รู้ว่าผมถูก
you know I'm right.
Oracle, do not lose Talia's signal.
แล้วก็อย่า อย่าวาง
Okay, the tower's locked down.
อย่าปิดสัญญาณ ทาเลียนะ
No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the master control program.
เดี๋ยวฉันต้องไปหาเฮลิคอปเตอร์ก่อนเกี่ยว กับอ่า
I just need to find that chopper.
คือประมาณว่าเราต้องไปเอาข้อมูลจากพวกไอ้พวกเฮลิคอปเตอร์พวกนี้นะผมมันจะมีข้อมูล
Hit successful.
ไปที่หอ คือจะเอา เป็นโค้ดเพื่อไปปลดล็อกเข้าหอคอยที่สูงสูงเด่นตั้งงานตรงนั้นแหละฮะอ่าโอเคเดี๋ยวฮออ่ายังไงฮอคือเรา
Multiple inmate casualties.
มันไม่ไม่รู้ว่าอันไหนนะครับเราต้องสุ่มนะฮะฮึบเอ้ยเอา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 อุ้ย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 
Casualties in Sector three are high. Returning to base.
smoke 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 โอ้ smoke ว้าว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 
Zero visual on target. I repeat, we have lost sight of Batman.
ไอ้บ้าเอ้ย พวกไทเกอร์ยิงเราโอ้โหมาเต็ม เลย
We have him.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนแรกสังเกตไหมครับว่าพวกไทเกอร์ไอ้พวกไทเกอร์กามันยังไม่ยิงแบ็กแมนนะตอนนี้
Target in sight.
มันนั่นแหละเวแล้วโอ้โหนึกว่าไปแล้วโอ้โหยิงไม่แม่นเลยนะยิงปืนโกจุกจุก
Target Batman has disappeared. We have no visual.
โอ้โหคือมันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วแต่ดันไปโดนไฟเลยมันเห็นนะพอดีเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปเถอะ ไปเถอะทั้งคู่ ยังไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีก ไปได้แล้ว
Target has vanished.
โอเค เป้าหมายไปแล้ว ฮึบ อ่า โอเคครับ อืด อ่ะ ลองสแกนดิ ใช่หรือไม่
Boom. Scratch twenty more inmates.
ไม่ใช่ โอเค ไปฮอไหนใกล้สุดเนี่ย โอ้ สองฮอลำนู้นแล้วกัน เอ้ย นั่นไง นั่นไง
Multiple targets down.
คือเรายังไม่รู้ นะว่าฮอไหน
Body count is high.
อ่ะ อืม ตามไป โอ้ย ต้องเอาฮอนี้ดีกว่า ใกล้กว่า
Hit successful. Inmate targets neutralized.
อืม วู้ฮู้ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เอ้ย อืม ทำไมไม่เกาะอ่ะ สลิงไม่ถึงอ่ะ เออ นี่
Targets are all hit.
ฟึบ อ่ะ
Casualties in Sector one are topping one hundred.
ตืด ใช่ไหม ช่วง ช่วง มันจะไม่ค่อย ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่แบบฟุกขนาดว่าอันแรกอันที่สองใช่เหรอฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนแบบ ต้องไปเรื่อยๆอ่ะ อืม
Target is hit.
เอ้ย เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ฮอไหนใกล้กว่า ฮอนู้น ฮอนู้น ปึ๊บ
Multiple targets down. Body count is high.
อืม เอ้ย อี ปึ๊บ อี อืม ไปนู่น ไปซะนู่นแหละ ไหน สแกนสิ
All targets are lit.
ใช่ป่ะ เนี่ย
I repeat, we have multiple successful strikes, all on target.
อู้จู้ โอเค ฮอนี้อ่ะ อู้ อืม
Target is hit.
ตืด ใช่เปล่า ยังไม่ใช่อีก เออ อะไรนักหนาเนี่ย เออ
Hit successful. Multiple inmate casualties.
โอเคเป้าหมายต่อไปข้างหน้า นี่ ฮึบ ฟืบมา
Hit successful. Inmate targets neutralized.
โอเค ไอ้นั่นกำลังยิง missile อยู่เลย อืม ถึงไหมนั่นน่ะ ถึงไหม ถึงไหม อ่า มันต้องถึงซิ เอ๊ะ ตรวจตื้อ
Hit successful.
อ้าว
Multiple inmate casualties.
อ้าว ตรวจไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เหรอ อะไรวะ หรือเราตรวจไปละ ตรวจแล้วก็น่าจะบอกกันหน่อยสิ ว่าไหนตรวจแล้ว ปึ๊บ อ่ะ
Hit successful.
อืม
Inmate targets neutralized.
ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยว อืม นี่
Target is hit.
อืม จืดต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 ืดไม่ใช่แกอันนั้นนะ มันต้องมีดิ เออ
Multiple targets down. Body count is high.
หา ยากจริงเลย เอา เอาใหม่นี่ อ่าใช่ด้วยได้มาแล้ว ฮึบดาวน์โหลดอือ
Hit successful.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้อยก่อนห้อยอื
Inmate targets neutralized.
ม
I've got the code.
อ่า
I'm heading to Wonder Tower.
จะได้โค้ดมาแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะไปที่
Good.
Wonder Tower นะ
You're doing the right thing. The code should let you enter via the guard room near the main gate.
Don't lose Talia's signal. When I'm finished in the tower, I'm going after her.
อย่า ให้สัญญาณของทาเลียหายไปนะ
She doesn't know Joker.
เดี๋ยวจากการ Tower เสร็จฉันจะต้องไปรีบช่วยเธอฉันไม่รู้ว่าโจ๊ก
She's out of her depth.
เกอร์จะทำอะไรกับเธอบ้างฉันต้องไปช่วยเธอ
I need to see.
นี่ โอเคแล้วไปที่ Tower ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว Tower Tower นั่น โอเค เป้าหมายไปแล้วจ้า
Hit successful. Multiple inmate casualties.
อืมล่อนก่อนเออ ฮึบโอ้โห
Thermal scans of the area are showing fifteen, no, seventeen casualties.
ฮึ บ เออจุบ เมื่อกี้เห็น snipe นะ อืมนั่นไง snipe สองเลย
Target is hit.
อุ๊บ เอ้ยล่วงอืม
Missile lot. Structure is hit.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเข้าไปตัวยังไงดี อืม
Multiple targets acquired
เดี๋ยวหาทางก่อน
and neutralized.
โอเค พวกสไนมันส่อง อ๋อ เกาะได้ไหมเกาะไม่ได้อีกโอ้ my god
Multiple targets down. Body count is high.
งั้น ไปอย่างนี้ก็ได้ อืม อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ โอเคส่องต่อไปส่องต่อไป
Targets are all hit.
อื
Sector four is lit up like a Christmas tree.
มอืออืออือแอะ อืม โอ้โหอะไรเนี่ยแข็งเย็นไปหมดเลยอืมเย็นแล้วก็หลับไปซะจะได้เย็นสบาย อ่าได้รหัสโค้ดแล้วฮะ
Hit successful.
อืม
Multiple inmate casualties.
รหัสแดง อืม Mastermind โอเคครับ ในส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ
Multiple targets down.
Batman Arkham City ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม
Body count is high.
อ่าใครที่ชอบสามารถกด Subscribe Like Share หรือกด Like Fanpage ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับ Batman Arkham City นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ